ศิวนันท์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะวันนี้มีโอกาสได้นำมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะเรามารับชมความสวยงามของมีดกันเลยนะคะ ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ค่ะ ขนาดสิบสองนิ้วค่ะ รวมด้ามฝักนะคะ เฉพาะใบเจ็ดนิ้วค่ะ ค่ะ มีดเก่าเดิมๆเลยนะคะ สวยงามค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นำมีดเก่าๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมอีกรอบนะคะ เป็นมีดขนาดใหญ่ค่ะด้ามไม้ฝักไม้ นะคะ ค่ะ เรามารับชมความสวยงามของใบมีดกันนะคะ ค่ะ ใบมีดก็สวยงามนะคะ เป็นเหล็กเก่าเดิมๆนะคะ เป็นลายน่องสิงค่ะ ด้ามและกันแน่นนะคะ ค่ะไม่มีการสั่นคลอนอะไรเลยนะคะ ค่ะเก่าเดิมๆนะคะ ค่ะ ใบมีดสวยงามมากค่ะ ค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ ลูกค้าคนไหนดูแล้ว รู้สึกว่า อยากได้ไปไว้บูชาก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ค่ะ ศิวนันท์มีดหมอยินดี ให้เช่าบูชานะคะ พูดคุยกันได้นะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์หกสาม หนึ่งสามเก้า สี่แปดเก้าเจ็ดได้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ มีดเล่มนี้ดูสวยงามมากค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ ศิวนันท์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ